ต้องมาแล้วว่ะ
ตอนแรกชวนอีกคนนึงมาไอไอเคนแต่ไอเคนไปนี่ไปเล่นเก้าเด็ดเก้าเด็ด
เก้าสิงกังสิงลง
เก้าเด็ด ผีตัวนี้ชื่อโรเบิร์ตคลาร์กมีปฏิกิริยากับทุกคน
อื
quest อี
ม
เอ็ม เอฟ ถ่ายผีน้ำดำโอเคไป
อืม โอเคไป
อันนี้คือเซนเซนเซอร์อะเวลาผีผ่าน
ไม่อันอันนี้ดิอันขวาไอ้เขียวเขียวเขียวอ่ะ
อันขวา มันมันเป็นแสงอะมันมันเหมือนเซนเซอร์เหมือนกันอะ
มันคือ outdoor
อ๋อ
อันนี้เวลาผีผ่านมันจะเป็นคลื่นสีเขียวใช่ไหมแต่อันนี้ถ้าเกิดผ่านปุ๊บมันจะเป็นแสงสว่างวาบเลย
ไม่ ไม่ว่าไม่ว่าคนหรืออะไรก็เป็นแสงได้หมด
อ๋อ ฮัลโหล
แล้ว
เออ โอเค
เอออะไร
เอาเปล่าเปล่า
ดูเหมือนเพื่อนเพื่อนพี่จะดูเหมือนเพื่อนพี่จะเรียบเลือดร้อนยัง
เอ้ย
ยังจัดของไม่เสร็จ
ฮัลโหล
ยังไม่ได้จัดของเลย อี เอ็ม เอฟ ไปยังอ่ะ
Give me a sign ฮะ
ถือถือมาแล้วถือมาแล้ว
อี เอ็ม เอฟ อีเอ็มเอฟ
เอออี เอฟ ยัง อี เอฟ ยังถือมาแต่ที่
อ่ะ
Give me a sign
ที่วัดไข้
อ่ะผมโยนไว้หน้าบ้าน
Give me a sign
อะไรอ่ะ
Give me a sign ได้เสียงเด็กหัวเราะ
ใช่เหรอว้าวชิบหายแล้ว
มาก
ไม่ถ้าตอบมันจะตอบแค่ spirit box เออผีอยู่ชั้นบนห้องน้ำเงินห้องในสุดเกือบในสุด
โอเค
Where are you โอ้โหเค behind behind
กระดูกอยู่ไหนนะ
โอเคกระดูกอยู่ห้องห้องข้างๆห้องผีเลย
ห้องไหนวะห้องผี
มาตอบ มาตอบ spirit box นะนั่นห้องในสุดห้องเกือบในสุดนู่นน่ะห้องเขียว
ห้องในสุดห้องเขียวอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ห้องห้องเขียวเออ
โอเคไป
เปิดเดี๋ยวพี่ไปส่อง fingerprint ให้
ผมผมผมดูผมดู
Where are you
โอเคโอเค
อีเอ็มเอฟ ละผมหยิบ
เอาอะไรไปดีวะ
Hello
มันมี quest อะไรบ้างอ่ะดูก่อนแป๊บมี motion
เออ
อี เอ็ม เอฟ
เรามีอี
โอเค
เอ็ม เอฟ ถ่ายผีถ่ายน้ำดำเฮ้ยตกใจอะไร
อะไรเกิดอะไรขึ้น what
มันเดินใส่กูอะตุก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 แล้วมันก็หายไป เฮ้ยกล้องมันหยิบหยิบไงอะ
แล้วก็กล้อง
อ่ามัน
มีแต่ F มีแต่ F สี่หยิบฮะ
หยิบหยิบมันเอา
เฮ้ยพี่
นี่เอา
กดกดกด F กด F กด F วางลง
อ่า อ่ะ อ่า
กด F วางกด F วาง
กด F วางอ่ะ
คืออ่ะ อ่ะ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 
หยิบมาครับ
อ่าเอาประกอบประกอบแล้วโอเคโอเคโอเค
เออโอเคโอเคโอเคไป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  อันนี้ไว้ตรงไว้ตรงนี้แล้วกันวางแบบครีเอทีฟ
โอเค
อ่าหมุน
วันนี้แล้วกันตรงหน้าตู้
ระวางกด F อ่า Hey where are you my friend come here come here I like to see oh shit เอ่อ
อี เอ็ม เอฟอี เอ็ม เอฟ เรดาร์ผ่านแล้ว
help help me help me มันร้องอ่ะมันร้องแบบแอตอนกู I'm not scared of you มันก็แอ
แบบนี้แบบเอ่อ
ไม่ใช่แบบแบบแอ
ลองไปเรียกนะลองไปเรียกในตู้ไหม
ได้ได้ได้
เออ
<coughs> บอมคอบอมคอ
เฮ้ยเขียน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 
โอเคบาย
เดี๋ยวถ้าเขียนก็ demon นะ
ไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
ใครอยู่หลังอะ
บอด
กูเองแมป
<laughs>
อย่าปิดประตูขังกู
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
เขียนใช่ไหม
เขียนแน่นะ
ใช่เดมอน
เขียน เนี่ยดูรูปที่ถ่ายดิ
เรายังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะ
จะถ่ายเหรอ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
พี่ไม่ลองถามว่า how many ghosts are here
เออว่ะ
สักพักในเกมไม่ตอบตอบข้างนอกแทน เฮ้ย
สัตว์
ยิงไปหยิบหมอนข้างตีเลย
กูนึกถึงผีหนังผีเรื่องไหนวะที่ผีแม่งวิ่งตบวิ่งมาตบหน้าคน
Show
ผีช้อน
Show yourself <laughs> ผีช็อต Show yourself Where are you
เฮ้ยเสียงปิด ประตู
Come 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 Where are you Oh oh shit now we fucked up Hey where are you ไม่ได้เหรอ
มันไม่ตอบกลับบ้าน
อ๋อ
ไปในห้องสิ
ได้เจอกันโรเบิร์ตคลาร์ก Hello fuck you man come here I like to tell Oh shit
เฮีย
เฮ้ยเหี้ยหน้ามึง
ไม่เนียน
Come here come here I have a song for you A season spice that you like is so came man come here come here
ผีดูใจเย็นเนาะเป็น demon ที่ใจเย็นมากเลยอะ
Hello มันชื่ออะไรนะเอาใหม่ทีดิ
โรเบิร์ตคลาร์ก
โรเบิร์ตคลาร์ก where are you
เฮ้ยหัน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 
จริงไหมเนี่ย <laughs> กูถอยเลย Where are you Close โอเค เอ่อ Show me a sign
คลิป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 
Give me a sign
Make a sound
Make a sound Show yourself Behind หน้ามึงดีไหนวะ
มีอะไร
Show yourself
ข้าม
เลือดมันร้อน
Knock something
Show yourself
Knock something ดิ
ไหนอะไหน behind อะ
Knock
เฮ้ย behind กูมันตรงรถตู้เนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ถาม ถามดิ Knock something
ฮัลโหลครับสวัสดีโย่
อา show yourself
เฮ้ยหันหันหัน
Where are you
<laughs> เข้าไปกระจกเราอะ
ถามดิ
โอ้
Knock something Knock something
knock something
ไม่พี่ไม่เนียน
My mind's telling me no, but my body, my body's telling me yes.
เอ้ยหันหันออก
เป่าเป่ามาเป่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 าว้าวว้าวเป่าเป่าเป่า
ไอ้เหี้ยแค่พี่ไฟเล่นไอ้สัตว์ แม่งหลอก แม่งหลอกเราเลยไอ้เหี้ย
เชี่ยกลายเป็นคนกลายเป็นคนอยู่ข้างหน้าโดนหลอกแทน
เฮ้ยฮัลโหล
อะไรวะเนี่ย
โรเบิร์ตก็เอ้ย มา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 
ฮะ
อะไรวะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเย้ ได้แล้ว
อะไรน้ำเน่าเหรอ
น้ำดำเหรอ
ได้ตามแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวสิ
Oh shit motherfucker อ้า
ทันไหม
ไม่ทัน
ติด Dirty Water ติด Interaction แต่ไม่ติดอะไร อ๋อ
เฮ้ยมันขึ้นสิบยาวเลยนี่ว่ะเนี่ย
ใช่มันขึ้นสิบยาวเลยพี่
สวัสดีทุกคน
อ้าว
<laughs> กูกดถ่ายไม่ทันแต่กูเห็นนะเป็นตัวเลยเมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเหมือนกัน
ไม่เห็นเหมือนกัน
เมื่อกี้มันเมื่อกี้เหมือนจะเป็นผีตัวใหม่มั้ง
ใช่มันมันออกมาจากห้องน้ำอ่ะ
เป็นชุดนอนปะ
มันอยู่ในไม่ไม่ใช่ชุดนอนที่อะไรไม่ใช่
ใช่
เมื่อเมื่อกี้คือมาเป็นมาเป็นไม้เลยกูพร้อมโดนหวดแล้วอ่ะ
ชื่อนอนเหรอ แต่เมื่อกี้เห็นเป็นเงาอ่ะ
ใช่มันเป็นเงาแต่คือรู้เลยว่ามันถืออะไรมาด้วย ไม่ได้ไม่ยอมกล้องอยู่ไหนวะ
ภารกิจ
ไม่ยอมด้วย Are you happy
Are you here? เออกูรู้แล้วมึงอยู่ห้องนี้แต่มึงอยู่ โอ้ show yourself.
ถามดิ Are you Are you happy
Give me a oh shit now we fucked up fucked up now we fucked up
เอาหันว่ะ เฮ้ยถ่ายไม่ติด
เอื้อ
บายบาย
เฮ้
บาย
เฮ้
ถ่ายตรงไหนวะ
ตรงหน้าตรงหัวบันไดเลย มาถ่ายศพพี่ เนี่ย
ไอ้เหี้ย และ เฮ้ย
ไอ้สัสมันมันมัน มันไม่กลัวเลยอ่ะมันไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ
พี่ไม่ดึงพี่ไม่ได้ดึงประตูเมื่อกี้
ตรงนั้น ตรงนั้นมันมีมีทั้งเกลือทั้งอะไรมันมันวิ่งออกมาเลยอ่ะโคตรเหี้ยเลย
พี่ถ่าย ก่อนพี่ก่อนถ่ายตูด
<laughs> แต่ไม่ติดเดี๋ยววันนี้เมื่อไหร่มันจะแก้วะ
มึงถ่ายอะไรกันวะ
ถ่ายตูด
แต่
ถ่ายตูด what the fuck
เดมอน
โอเค
เอาจริง Demon มันกลัวอะไรวะ
เดมอน ไม่กลัวพี่
มันไม่กลัวกางเขนเหรอ
ไม่กลัวอะไรเลยมันพร้อมที่จะใส่หน้าพวกพี่ได้ตลอด
เอา